ในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องราวของโรงเรียนเล็กๆเพื่อชุมชนย่านใจกลางเมืองค่ะที่แม้ว่าราคาที่ดินในปัจจุบันนะคะจะมีราคาสูงแต่โรงเรียนแห่งนี้ก็ยังคงสภาพเรือนไม้ไว้หวังเพียงเพื่อจะสร้างอนาคตของชาติติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
เสียงระฆังบอกช่วงเวลาการเปลี่ยนชั่วโมงเรียนยังคงมีอยู่ในโรงเรียนวรรณวิทย์โรงเรียนเอกชนขนาดเล็กที่เก็บค่าเล่าเรียนราคาถูกเพื่อให้เด็กในชุมชนใกล้เคียงมีโอกาสได้รับการศึกษาทางด้านวิชาการคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนแห่งนี้แม้จะเป็นเพียงโรงเรียนเล็กๆที่สร้างอยู่บนที่ดินราคาแพงอย่างสุขุมวิทแต่ก็เป็นโรงเรียนที่ต้องการเห็นเด็กเติบโตพร้อมกับอนาคตที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ค่ะ อนาคตของเด็กนักเรียนโรงเรียนวรรณวิทย์ไม่ต่างจากเด็กนักเรียนทั่วไปแต่มีความต่างตรงที่ครูที่สอนในโรงเรียนมีประสบการณ์สูงบางรายมีอายุกว่า 60 ปีและที่สำคัญกว่านั้นครูเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ด้วยใจ
เป็นอุดมการณ์ของหม่อมผิวนะคะท่านแรกเลยอะที่ให้กำเนิดโรงเรียนนี้ ท่านสร้างโรงเรียนเพื่อจะสร้างเด็ก ให้เป็นคนดีเป็นอนาคตของชาติอาจจะเป็นเพราะรักเด็กด้วยแล้วก็อยู่ด้วยความสบายอกสบายใจ ใช่ไหมคะ การงานเราทำกันอย่างสบายๆคุณครูใหญ่ก็ไม่ได้มานั่งเข้มงวดอะไร กับเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันอยู่แล้วสบายใจอ่ะ
ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนหรือสช.ได้เตรียมหาแนวทางช่วยเหลือโรงเรียนวรรณวิทย์ในส่วนที่สามารถทำได้ส่วนการซ่อมแซมอาคารเรียนคงไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากไม่เข้าหลักเกณฑ์แต่หากโรงเรียนเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการดำเนินการโดยจดทะเบียนตั้งเป็นโรงเรียนการกุศลจะทำให้สามารถเข้าถึงการสนับสนุนงบประมาณภาครัฐได้มากขึ้น
ก็จะรีบลงมาโรงเรียนนี้นะครับที่จะมาช่วยเรื่อง ICT แล้วก็มาคุยในเบื้องต้นว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเนื่องจากที่นี่เก็บค่าเล่าเรียนถูก ถ้าแปลงเป็นโรงเรียนการกุศลเป็นมูลนิธิและรัฐก็จ่ายเงินอุดหนุน 100% มาให้
ทั้งนี้แม้ว่าโรงเรียนแห่งนี้จะมีผู้เสนอให้ราคาที่ดินกว่า 1,000 ล้านบาทแต่โรงเรียนยืนยันที่จะเดินหน้าด้านการศึกษาต่อแม้ว่าจะมีนักเรียนลดลงเฉลี่ยปีละ 40 คนค่ะธีรพงษ์จำนงพันธ์ถ่ายภาพเทพินไครวานิชทีมข่าวสังคมรายงาน